สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของสะสมสลามห้าสูตรนะคะ ห้ากระปุกด้วยนะ ก็สูตรแรกค่ะ สูตรนี้ อันนี้ก็จะเป็นสูตรลับที่หนึ่งนะ ออกมาเล่นเลย นี่ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ยืดอยู่นะ ยืดมากเลย แต่ว่าติดมือนะคะ เราไม่มีเบบี้ออยล์นะ โลชั่นใส่แล้วเหลวแน่นอนนะคะ เออ ยืดมากๆเลย อือหือ ติด ดูดิ ติดจากกากาว ชื่อ นี่นะ พอเหอะ แล้วก็ เดี๋ยวก็มาถึงสูตรที่สองกันนะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บมือก่อนเนาะ อุ๊ย สิบสี่นาทีแล้ว ไม่ได้ ไม่เป็นไร ผสมกับสูตรสองไปแล้ว ค่ะ ก็สูตรที่สองนะ ก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรนมข้นนะ ดูเลย นี่ไง อันนี้เริ่มแข็งแล้วนะ จริงๆมันจะยืดนะ อันนี้เป็นสูตรที่ดีที่สุดที่เคยทำมาเลยนะ ชื่อเห็นหน้าเลย เด้งมากๆเลย นะคะ ยืด เราต้องยืดมัน ยืดมัน ยืด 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 มันก็ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะ มันก็เริ่มแข็งแล้วนะคะ ก็ต้องเข้าไปดูในคลิปแรกที่เขียนไว้ว่า รีวิวสลามสูตรนมข้นนะคะ อันนั้นน่ะ มันกำลังยืดเลย แล้วตอนนี้มันเริ่มแข็งแล้วนะ หอม มาช่วยดูดซับสลามสูตรที่หนึ่งหน่อย ดูสีนะ นี่สีมัน <laughs> สีนมเนี่ย ค่ะ ต่อไปก็สูตรที่สามนะคะ สูตรโลชั่นค่ะ นี่นะ เฮ้ย สูตรนี้นุ่มนะคะ นุ่มและก็ยืด ทำจากแอป เอ ทู Power นะ สามนาทีแล้วอะ นี่นะคะ เนื้อก็ยืดนะ ต่อไปก็จะเป็น อุ้ย นี่ค่ะ เป็นสูตรอันนี้นะคะ สูตรโคลนฝุ่นเนาะ มาดูกันเลยเนื้อเป็นไง นี่ไง ได้ละ สูตรโคลนฝุ่นนะ สูตรนี้ โอ้ยเด้ง นี่แล้วก็มาดูกันเลยนะ <laughs> มันไม่ยืดแล้วอะ มันเริ่มแข็งแล้วนะ เออ สี่นาทีแล้ว ต้องรีบถ่าย ห้ามเกินห้านาทีแล้วเนี่ย เกินห้านาทีลง YouTube ไม่ได้ นี่นะคะ เนื้อเป็นงี้ อืม เด้งได้อยู่นะ อืม นี่สุดคนฝุ่นนะ ต่อไปที่เคยรีวิวแล้วเลย ก็คือ นี่ซาลามสูตรลับที่สองนะคะ นี่นะ เนื้อยืดนะ ยืดแล้วนะคะ อืม ก็แผ่กัน ค่ะ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิป รีวิวสกุชชี่นะคะ รีวิวสกุชชี่อันที่หนึ่งเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เอ้ย ไม่ใช่ รีวิวสกุชชี่สูตร รีวิวสกุชชี่อันที่หนึ่งของเรานะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ